วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านกัน เอ้ยไม่ใช่รีวิวบ้านเหมือนรีวิวเมือง นะ เริ่มจากอาคารตึกแรกอุ้ยแหลกๆว่ะ เออ ประตู อย่างไรวะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ มีโต๊ะกินข้าว นี่ แหล่งรวมอาหาร ไปกันต่อ ชีปีชีปีชาปาชาปา ชั้นที่สองจะแหลกๆหน่อยนะโอ้ย โอ้ยแหลกจัง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะออกนะนี่เอาอันนี้มาใส่ เออ สีส้ม ห้องทำไมห้องนี้ ไม่ ต้องไปสนใจมัน โอ้ห้องเขียวอะไรเนี่ย สีเขียวแรงลิบลิบเลย ยำทะเล นี่ ดูตรงนี้ก็มี ห้องลับ เอาไม่ต้องสนใจมัน ไปกันต่อเราจะขึ้นไปข้างบนที่มันมีเสียงซอมบี้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ ให้ดูตัวก่อน แค่นั้นแหละ ไปกันต่อ สร้างนานมากเลยนะกว่าจะสร้างได้ ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนี้เดี๋ยวเราจะสร้างจากตรงนี้เราคิดอะไรไม่ออก ยังไม่มีอะไรมาใส่ ไปกันต่อ รีวิวแบบเร็วๆ อ้าวอย่างเช่น มา เราได้ไอเดียนี้มาจากปัก เนี่ยปักเนี่ยเออปักเนี่ยแหละปักเนี่ยแหละเออปักเนี่ยปักเนี่ยเออนั่นแหละ ไปกันต่อดีกว่า เออไม่ต้องไปสนใจมันนะรถสปอร์ต เอ้ยไม่ใช่รถสปอร์ต จะมืดแล้วจะมืดแล้ว บ้านนี้บ้านน้องผมนะครับบ้านน้องผม Skibidi ดอบดอบเอ้ย ชาวบ้าน เอ้ยเฮ้ยทำไมเสียงซอมบี้อะไรนี้วะ โอ้นี่ครับ Skibidi ดอบดอบเจ็บจิ๊กเจเดี๋ยวให้ดูบ้านเต็บไปหนึ่ง โอ้ยจะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยกินไม่ขึ้นซะด้วย เฮ้ย ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ เนี่ยเป็นถนนไม่มีอะไรมาก ถ้าลงไปตอนมืดนะ ตอนมืดก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว ตอนมืด นี่ ถ้าเป็นตอนมืดอีก ก็ประมาณนี้ ก็ดูสวยอยู่ อันนี้เราจะสร้างเป็นสถานีตำรวจ ตอนนี้เราสร้างยังไม่เสร็จเพราะเราจะสร้าง3ชั้น ไอ้ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไร แต่ที่รู้ใครไม่รู้สร้างไว้ ไม่น้องผมก็พี่ผม นี่เป็นแบบชาวบ้านกลางๆ สู่กลาง มาอยู่ที่นี่ อันนี้เป็นเมืองบูรณะใหม่ นี่ แบบนี้เลย อันนี้คือเจ้าของของไอ้โรงงานโง่ๆนี่ เป็นรูปปั้นโง่ๆ นี่คือบ้านน้องผมครับ
ฮะ
ดีดบดบดบยืดยืด
ฮะ
มีแค่นั้นแหละ ก็มีแค่นั้น ไม่มีอะไรเยอะๆหรอก เดี๋ยว ก็ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูใหม่ ไปละ บาย